เวลาหม้อกินข้าวตอนก้อยไหมแม่อ่อนได้มานั่งกลางพามจะมาซอเอาใจพี่น้องคนฟังสำได้คนงามไม่มาเป็นกู้ทองดักจุ่มพุ่มพ่อยังตุ้มงาไหวข้าก็ลักเปิงใจมอกห้อยตีนเต้าจ
แม่นแล้ว
ร จิม และน้อง
ขอสวัสดีท่านที่เคารพจะขอกราบนบผู้มีอาวุโสพุทธธรรมะสังฆะสังโฆลังเตื้อมาโชกัมปาโลปาจกพ่องก็ชอบบูพ่องก็ชอบมันลูกศิษย์ไอสุวรรณละจะจวนไล่บกพ่องก็ยืนฟังพ่องก็นั่งจนครบท่านตีเคารพพี่น้องกูคน
สวัสดีกันนะไอ้น้อง
เจ้า ก่อนที่จะซอจะขอยกมือกราบกลัวได้เป็นบาปมาขนาบติดตนตึงหมู่ตึงกลุ่มคนตั้งลุ่มตั้งบนคนรวยคนจนพระสงฆ์องค์เจ้าขอกราบแทบเท้าท่านเจ้าครูบามูลศรัทธามากันตั้งแต่เจ้า จิม และนอ
จะขอสวัสดีตันตี้เคารพตันตี้มียศและมีเกียรติตั้งหลายตึงก็บอกว่าแม่ยิงป้อใจมิตรรักสหายตึงคุณลุงคุณปู่พี่น้องมานักพี่น้องมาหลายพ่องก็มาคนเดียวพ่องก็มาเป็นคู่ตึงบอกว่าคุณลุงคุณปู่ที่เปิ้นนั่งอยู่หรือเตียว
เอาค่อยๆ
จะขอสวัสดีตันที่เคารพตันที่มียศและมีเกียรติตั้งหลายตึงกับบอกว่าแม่ยิงป้อใจมิตรรักสหายกระซิบสาวเจ้าบ้านมียังได้จะว่าไปจนหมดกันตะวันบ่ตกเฮาบ่ฮกจากหาน จิม และน้อง
ขอสวัสดีท่านที่เขาเล็บซุปเกิบก็แก็บและเกิบส้นสูงพ่อแม่ปิดตานาปู่ป้าเอาลุงคุณปู่คุณลุงตึงละอ่อนตอนเต้นฐานะสอนชัยเป็นจ้างซอฮัดใหม่ว่าไปซอไปกัวมันจะบะแม่นขอสวัสดีนั่นละอ่อนตอนเต้นมีอันนั้นสองแก่นและหูดังสอง
แล้ว โอ้โหโอ้โหไอ้ยังสองแกน
แก่นตา
โอ้โอ้ มาพอดีอ่ะ
ขอสวัสดีพี่หลายน้องฮักเอิ้นหน้าปากตักกะตึงข้าและสู่พี่น้องอาบ้านเฮาละปากันนะมาดูข้ากับสู่มาซอนั่งท่องข้าตกบกพร่องว่าจะขออภัยก้อยไม่สอนชัยขออภัยพี่น้อง
แปลงตีตีนอ่อนมืออ่อนก็นะไอ้น้อง
แม่น และน้อง
บ่มีหน้าบุญตึงบ่ได้มาปะบ่มีกิจธุระตึงบ่ได้มาหันเมื่อบ้านเฮาบ่มีการบ่มีงานบ่ได้หันกันไผเป็นพี่เป็นน้องไฟบ่ไหม้นาบ่ได้หันหน้าหนูน้ำบ่ท่วมหูบ่ได้หันหน้าจน บ่ได้หันวงใหญ่ปีน้องยามเมื่อบ่มีการมีงาน
หน้าบุญละน้องเหย
เจ้า บ่มีหน้าบุญนะตึงบ่ได้มาปะบ่มีกิจธุระตึงบ่ได้มาหันเมื่อห้วยใส่บ่มีการบ่มีงานเฮาสองคนบ่ได้มานั่งท้องบ่มีหน้าบุญและวาสนาบ่ได้หันหน้าหันตาไผเป็นปี้เป็นน้อง
แม่นละ
จิม และน้อง
ก็บุญนะแต่นอได้มาซอมาจอยบุญนะป้อน้อยมาปะใส่ป้อนันบุญนะเข้าอุ่นนะได้มาปะทงยางบุญนะหนตางได้มาปะใส่รถบุญนะจ้างปีปะใส่จ้างซอบุญของนาดอมมาปะใส่ละขอบก
เจ้า
บุญของสากละมาปะใส่โคกบุญของกบละมาเสาะหาหู
ว่าดีๆนะอ้อยหูอันอย่างไอ้
หู หูกบ
เออเออ
บุญนะลูกเคยได้มาปะลูกไป บุญนะหน่อไม้ได้มาควายน้ำปูบุญของป่ามันอยู่ไกลปากงูบุญของสูได้มาปะใส่ข้า วันนี้บุญจ้างปีจ้างโซเหมือนบุญพระลอจะขึ้นขี่หลังมา จีม และน้อง
ก่อนที่จะซอจะขอสูมาเหียก่อนบาเจวัดหัวแล้วลุงเงินจะเดือดร้อนกำลังเพราะคนมาฟังซอมีตึงน้อยตึงนานข้าราชการแถวผาแนกตอนทับมีตึงสอจอมีตึงสอสอ อบตบ้านเฮาก็มีนักก่อนที่จะซอน้องจะเอิ้นปากตักน้องก็กลัวเป็นบาปเป็นภัย
เที่ยวหนตางให้ก่อน
นานาจิตตังตึงบาจ้างกะจะว่าต่างคนกะต่างจิตต่างคนกะต่างใจเวลาน้องซอก็จะอู้ออกไปกลัวมันบะเปิงใจสิบสาวเจ้าบ้านกำใดมันบะดีกำใดมันบะงามจะไปรับตาจังใส่จังซอนังหัน จิม และน้อง
คนมีอย่างใดจะว่าไปจนหมดตะวันนะบะตกตึงบะหกไปไหนกำซอผิดพลาดพลาดตัดใดเตื้อปักกับใจละมันบะอยู่ตี้เก่าตึงขบตึงมัดมีตึงกัดมีตึงหยอกมีตึงเข้าตึงออกมีตึงศอกตึงเข่าตึงตบตึงตีตึงจีตึงเดาตึงซกตึงเข่าตึงเขย่าเวที
ฮะ
เน้นถึก
นั่งดีๆนะโอ้ย คนฟังหลายอ่ะ
ตึงตบตึงต่อยมีตึงถอยตึงบุกมีตึงซ้ำมีตึงซุกมีตึงลุกมีตึงหนีตึงเหล่าตึงควักตึงซอกตึงจีตึงให้ตึงดีตึงปีตึงโกยตึงโลกตึงธรรมตึงดำตึงขาวตึงสั้นตึงยาวตึงลอกตึงเลย
เจ้า เออ ไอ้ยังมีแผลไอ้ลอกไอ้เลยบ่ได้เฮ้ย
เลยนะงู
สะดุ้งสะเดนหมดอ่ะ
และน้อง
ไปค่ะ
อันและน้อง
ปันว่ามีซื่อมันก็ยังมีกองมีบ้านห้องก็ต้องมีบ้านสันปันว่ามีข่าวมันยังกู้กับดำเดือนกับตะวันหนีกันตึงบ่ได้มีบวกควายนอนมีดอนควายสีให้กับดีมันมีมาแต่ไทยมีบ้านเหนือก็ต้องมีบ้านใต้ของน้องมันมีใหญ่
ของสอนชัยมันก็ยาว
อะยังยาว
แขน
โอ้แขนยาวไอ้เนาะ
ขาตุยพะดก พะดก
ขาก็ยาว
ขาก็ยาว
ขาอะยัง
ขานี่กะ
เออ ปันว่ามีซื่อมันก็ยังมีกองมีบ้านห้องก็ต้องมีบ้านสันปันว่ามีข่าวมันยังกู้กับดำเดือนกับตะวันหนีกันตึงบ่ได้สุดแต่ฝรั่งมันยังจืดนานทาบ่เหลือน้ำป่ามันยังกาที่พระรถ
การหน่อไหม
<laughs> อ๋อการเอาไม้
เออ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะน้ำที่พระรถอ่ะ
สิทธิ์ลายคู่งูลายเหล่าความเทียบเท่ามันตึงบะเต้ากันมันว่าสิบน้อยมันยังบะเต้านานสิบอาจารย์มาเต้าหนึ่งตุเจ้า
แม่นแล้ว
สิบตีมันยังบะเต้าสิบโทสิบบะโอบะเต้าสิบกับบะเป้าสิบคนหลวงก็ดักอยู่ที่เก่า
มันบาเต้าคนง่าวมาโซ
อะไรโอ้ ไปตีกันเนี่ยหยัง
บาใจกะแม่นก็
มาได้นะไอ้บางเงาลูก
บัน โอ้บังแหวเนาะ
ว่าไปทางอื่นปุ่น
ลวกอยู่เนาะ
ลวกอยู่
สุมาแต่เจ้าประมาณเหย
เอากองไว้หันโอ้ลืมไป เจ้าได้กัน ลวกคนเดียวบ่ต้องเง่าตึงหมู่รวมกันนะเฮาอยู่แยกหมู่เฮาก็ตาย
เจ้า
ฝนนะตกนักว่าขี้หมูมันไหลจิกปิกมีไหนจังไหลไปปอเลี้ยงหมูนักอุ่นใจไว้ขายเลี้ยง
เลี้ยงมาหลายเพื่อสอนใช้เป็นวอ
โอ้ไปเอามาสูนกันกะ
วันนี้ไอ้จะวอเพราะอากาศมันฮอน
โอ้แต่เราลืมไป
<laughs> สิทยาบอเดี๋ยวน้องปลาไปอนามัย
บ่ไปอะ
ของถูกมันบดีของดีมันบาถูกเปิ้นว่าจินติดดูกถูกละจินติดขาซอเด่นซอดังมอกซอธรรมดาให้เหลือซื้อผ้าติเปิ้นขายในกาดซื้อผ้าแปลงใส่สามแรงก็บาปุดเปิ้นว่าซื้อผ้าถูกใส่สามวันก็ดูขาดซอบดีมันมอกนั่งมวยตีหัดมันบ่เหมือนมวยลาดดำเนิน
เอา เบาๆกันเนาะเฮ้ย
กลัวไอ้ศรชัยไข้รับไปแม่
เดี๋ยวกลางแตก
<laughs> ไปฮีบกะ ซอบดีคนฟังจะยามเยียดซอใบละเอียดไผจะไปสรรเสริญซอบะมุนไผไปฟังเฮาเมินให้เหลือเอาเงินไปซื้อจินมาซะจ้างซอป้อใจพอหน้ามันหล่อจริงจริงจ้างซอป้อใจพอหน้ามันหล่อจริงจริง
จ้างซอแม่ยิงพอยังลิงขี่มา
เดี๋ยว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 ยังก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเจ้าพ่อครูจ้างปี
ยังเนี่ยยัง
จังซอป้าใจปากบดีปากบะสะอาดปากบะได้ฟอกแฟบปากบะได้ฟอกสไลด์ปากบะมีจารถเกสรโอ้และมอกจกกันตัด
โอ้ยโอ้ยตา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 ยน้องเหยจกอย่างนี้แก
จกกระเป็ด
เออน่ากะจกกับเป็ดอีกะโอ้ยตายตายน้องกล้วยไม้เนี่ยอย่างยังเนี่ยอย่างบเดียวเนี่ยซอด้วยกันจัดดีอ่ะ
ฮ่อ ยังไก่แม่ ยังไก่อยากจะบะยังบะยังจะหอนหาย
เออจะเป็นเลือดเป็นฮ้อนนะกะ
มาก็มาต้วยกัน
แม่น
ซอก็ซอต้วยกันกินข้าวแล้วไปสองคาบอีแม่
แม่น
ว่ายังบอกว่าดีๆไอ้
ก็ว่าจัดดีเหรอ
ว่าจะดีอะหยังอ่ะ
จ้างซอปอใจว่ารอจริงๆ
น้อง เออ แม่นเจ้าน้องโชว์มาน้องแม่หน่อยแต่แกจ้างซอป้อใจหน้ามันหล่อจริงๆหน้าอย่างลิงขี่มาอ่ะ
จ้างซอแม่ยิง โหไอ้ไปได้ว่าอย่างอันเนอะ
ไม่ได้ว่าอี
ไม่ได้ว่าไอ้ว่าอีหยะจ้างซอปอใจเขาว่าหล่อจริงๆจ้างซอแม่ยิงเหมือนกับนางฟ้า
สาธุอีแม่กูขี้ฮะนี่
เอ๊ะ ว่าก็ปอกับไปเตะแต่กะโอ้ย
แต่นะกะ
มาให้ปันกะนั่งลง
อ้าวยังยังโคตรแล้วเนาะแม่เนาะ
ตัวซ้ำอยู่หัวลมไม่นั่งลง
เออแต่เขาลงมินี่
ฮัลโหลมิเนี่ย
ห้องไปไปเป็นยังไอ้
ทราบในป่าเมืองจีเนี่ยบ่เดียวเนี่ย
โอ้ก็เวลานี่มันบ่ายสองบ่ายสามมันก็สาบห้องกันเนาะแม่เนาะน้องลุกตั้งมากี่โมงอ่ะลุกตั้งมาตีสามตีสี่ลุกมานึ่งเข้าอาบน้ำย่ากินกว่าจะได้มาซอบ้านเฮาไอ้
โอ้ แต่เฮ้ย เจ้า
หันนี่มันก็ไปที่เหม็นโลก
บะเมนอี้
ไปเหม็นจะได้โหยน้องหัวจะได้มาซอให้ใส่บ้านเฮานะเนี่ยไอ้
เจ้ายังได้ลำเหลือ
น้องก็ไม่อาบน้ำถูสบู่อีแม่
อาบน้ำ
เอาผงไอ้ยังก็เอาแฟบเข้าพุก
โอ้
เอาแป้งตองเข้าถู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 
โอ้
ปีนตังในเป็นตังนอก
เออ
ปีนตังนอกเป็นตังในปีนตังในเป็นตังนอกปีนตังนอกเป็นตังในพ่อยังปากไอ้นี่นี่
อะไร เออ เออ เอ๊ะอีห่านี่ เอาหน้าไอ้ไปเตะอย่างฮั่น
ก็มันเหมือนน่ะ
เนี่ย เหมือนก็จะไปมาว่าเพื่อนเตี้ยเนี่ยแต่พ่อก็ไอ้อย่างอยู่ข้างฮั่น
โอ้สุมาแล้วไอ้
สุมาแล้วบอก
สุมาละ
ไปเอาไปเตะกะมันไม่ได้อย่างไรของตัวนี่มันของต่ำไปอย่างเนี้ย
ของน้องของต่ำอีก
เออ
โอ้ ของน้องเป็นของต่ำ
เจ้า
แล้วไอ้เป็นของสูงอีก
หัวไอ้นี่มันของสูงนะไอ้ตัวเนี่ย
โอ้แต่เอ
เอ
มันบาดีนะไม่น่าซอนนะมาสักสุมา เตอสองหน้าวิหาร
เออบ่ได้ บ่ได้เนอะ
สุมาเตอประมันเหยกำนี้จะบาเตอะไรแม่ของเฮาเป็นของต่ำ
เจ้า อืม
ของอ้ายสอนชัยนี่ไม่เป็นของสูงไงแม่
เจ้า
ของเฮามันต่ำของมันของสูงของเฮาของต่ำของสูงของสูงของต่ำของต่ำของสูงของสูงของต่ำเนี่ย
อืม เอ้ยหยุดโอ้อีห่าเนี่ยหันก็
ไอ้ยังหาหม้อ
เออเปิงกำบะเกาเปิ้นถึงว่าละเล่นหมามาเลียหน้า
ว่าได้ไอ้
ลามปามอีเนี่ย
มาใช่มาลูก
เออนะกะไปว่าอย่างอันนะกะน้องกล้วยไม้เฮ้ย
อันนี้คนอย่า
เออคนนะกะตัวนะมันแบบน่าหักหรอกงานนะไอไปเตะหันน่ะนั่งลงก่อนอู้กันดี
สุมาเติมประมาณบัดได้
ๆบัดได้นะ บัดได้เนี่ยน้องเฮ้ยซอดีๆปิ๊กเข้าที่เก่าก่อน
เจ้า
ไปเอามาเตะกันเตื้อไอ้นี่บัดได้เนอไอ้เป็นจ้างโซนี่มีครูบาอาจารย์มายะ
โอ้มีครูบาอาจารย์
เออ เมื่อวันนี้บัดได้เนอครูบาอาจารย์มารักษาเฮา
ครูที่อยู่กับพันโลงฮะน่ะ
บัดใจครูบาอาจารย์ในกะที่อยู่ขันตั้งเนี่ย
อ๋
แม่นแม่น
ตัวยังบ่พอเนี่ยจ้างปีจ้างโซพนมีขัน
อ
ถูกต้อง
ตั้งขันตามหรอ
เจ้า
แม่น
หันหันมาแล้วกะ
แล้วออกวันนี้สูงเบาๆหน่อยเฮ้ย
ยังยังน่ะ
ไอ้หยัง
ยัง
เขากวดทางในปั่นปอนอย่างสูนะ
เบาๆ
อินดูทางในปั่นปอนจัดเหมาะทางนอกเหมาะแล้วมันรัวอย่าง